เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านครับ Toyota เอ็กซิเออ รุ่นนี้อึดทนนะครับขับทางไกลได้สบาย ยางดอกหนาๆครับพร้อมใช้ได้อีกยาว กระจกไฟฟ้าแผงประตูสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด เกียร์ธรรมดาเบาะผ้าพวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ ไปขับใช้งานกันคุ้มๆนะครับ กับราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอเตอร์ไซค์เครื่อง สี่ เอ ครับ สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ใช้ สอง ระบบครับ น้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองครับ เครื่องดีเกียร์ดี กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ภาษี หกแปด ครับ ภาษี หกแปด เล่มเอกสารชุดโอนครบ มีติแค่สี มีริ้วรอย มีซีด มีด้านบ้างบางจุดเท่านั้นเอง นอกนั้นใช้ได้ครบสมบูรณ์ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ